สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรา 3 คนอีกแล้วเช่นเดิมกับรายการรู้อย่างเงี้ยรวยไปนานแล้วกับผมเดีย ideatrade ครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยค่ะ วันนี้ก็พี่เดียแล้วก็เอสจะมาแชร์เทคนิคหรือแบบข้อมูลอะไรที่แบบว่าน่าสนใจลองติดตามกันนะคะ
สวัสดีครับเอสครับผมเพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้เรามาลุยกันครับหัวข้อเป็นอะไรครับ
หัวข้อก็จะเกี่ยวกับเรื่องว่า Gen Y จะเริ่มสร้างตัวตนยังไงค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือเราก็จะได้ยินมาว่าแบบGen Y เนี่ยจะซื้อบ้านก็ซื้อยาก จะทำงานก็คือตอนนี้มันก็มี AI เข้ามาแข่งด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่เดียกับเอสมีอะไรแบบจะแนะนำน้องๆ Gen Y ที่เขาแบบเริ่มสนใจจะสร้างตัวค่ะ ในยุคที่มันแบบว่าค่อนข้างจะเหมือนใช้ชีวิตยากนิดนึง
จริงๆเรื่องการสร้างตัวเนาะแบบเรื่องการแบบ
ค่ะ
ทำยังไงก็แบบ ให้มีฐานะขึ้นมาได้อะไรกันเพราะจริงๆแล้วมันจะมีอยู่คำพูดหนึ่ง ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่สบายที่สุดในโลกก็ต่อเมื่อเรามีตังในระดับหนึ่ง
อ่า
คำว่าสบายแปลว่าอะไรหนึ่งคือมีทุกอย่างให้ไม่ต้องแบบถ้าเกิดเรามาทำงานไปด้วยอะไรค่าครองชีพไม่ได้สูง
อืม
ถ้าเกิดเราแบบได้เงินเดือนเยอะๆค่าครองชีพไม่ได้สูงสองของกินหาง่าย หลากหลาย
มีทุกที่เลย
ถูกไหมอย่างไปอเมริกาเนี่ยบางทีแบบโอ้โหไม่หลากหลายเลยแล้วไกลเลยกว่าจะแบบ มีของกิน
ใช่ มันต้องขับรถออกไปวันๆเจอแต่ชีสเบอร์เกอร์
ใช่ เดินทางก็ไม่ได้ยากเดินทางก็คือแบบในเมืองก็มีรถไฟฟ้าต่างจังหวัดถนนก็ใหญ่ โอเคไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ทำเวลาทำผิดกฎหมายก็ต่อรองได้ใช่ไหมมันเป็นประเทศที่แบบ ค่อนข้างจะ ยืดหยุ่นนะครับ รับทุกอารยธรรมเข้ามาในประเทศไทย
ต่อรองได้หลายแบบนะ
ใช่ต่อรองได้หลายแบบ
มีหลายวิธี
หลายเชื้อชาติไม่ได้ปิดกั้นใดๆไม่มี รังเกียจผิวสีหรือใดๆอินเทอร์เน็ตก็ไว นึกออกไหมจริงๆแล้วจากที่พี่เดินทางมาหลายๆประเทศเนี่ย ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่อินเทอร์เน็ตไวติดอันดับต้นๆของโลกเลย
ไม่น่าเชื่อ
อเมริกานี่คือแบบตอนแรกพี่คิดว่าพี่เกิดมาไม่เคยไปอเมริกาตอนแรก ก็แบบเฮ้ยคิดว่าในหัวคือแบบอเมริกาแม่งต้องโคตรทันสมัยเน็ตแม่งต้องแรง
ต้องไฮเทคสุด
ระบบแบงก์แม่งต้องแบบ สุดยอดแต่ไปถึงแบบแม่ง คนละเรื่องกลับมาหัวข้อเราจะสร้างตัวยังไง เราจะแบบรวยขึ้นได้ยังไงเราจะแบบ
ๆใช่ในยุคนี้
ยกระดับฐานะตัวเองได้ยังไงอ่ะ ให้น้องอุ้ยกับน้องเอสแชร์ก่อนอ่ะให้น้องอุ้ยกับน้องเอสแชร์ก่อน
ถ้าแบบว่าถ้าในยุคนี้ก็คืออาจจะเริ่มศึกษาแบบตอนนี้คือแบบการทำงานของเรามันก็จะเริ่มมี AI เข้ามาแบบเกี่ยวข้องใช่ไหมอาจจะต้องมีความรู้หรือว่าไป ศึกษาแบบว่าเอ๊ยว่าการใช้ AI มาทำงานมาช่วยเราเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างแล้วเขาแบบว่าสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยแบบ เหมือนกับ หารายได้เพิ่มขึ้นจากการใช้ AI ได้ยังไงอันนั้นอุ้ยก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับในยุคนี้นะคะอืม
ก็คือให้ AI มาช่วยหาตังค์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ก็คืออาจจะให้
อืม
AI มาช่วยในการเราทำงาน อย่างเช่นบางคนเขาอาจจะแบบทำคลิปวิดีโอทำ Presentation หรือว่าทำ Document อย่างเงี้ยแล้วก็ให้ AI มาช่วยเหลือเราได้แบบหรือถ้าบางคนทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมี ระบบในการจัดการต่างๆ คือแทนที่เราจะแบบอะ ต้องจ้างคนเยอะเราก็อาจจะแบบลดการจ้างคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้เขาเหมือน save cost แล้วก็สร้างรายได้ขึ้นมาได้ง่ายมากขึ้น
เน้นไปทางด้านให้ AI มาช่วย
ใช
เนาะ
่
โอเค อ่ะแล้ว S ล่ะ
ผมต้องเริ่มจากการตั้งเป้าหมายการลงทุนก่อนว่าจริงๆแล้วอยากลงทุนเพื่อเกษียณหรืออะไรแล้วก็แนะนำเลยครับก็ ไม่ได้ถึงขั้นเริ่มลงมือทำเลยครับเปิดพอร์ตครับถ้านึกไม่ออกก็ คลิก
อืม
ด้านล่างนี้เลยครับ เริ่มเลยครับไม่ศึกษาไปด้วย กว่าเราจะศึกษา1 เดือน2 เดือนแล้วกว่าเราจะเริ่มมันไม่ได้เริ่มสักที ฉะนั้นก็เริ่มไปเลยด้วยเงินลงทุนน้อยๆก่อนก็ได้
ค่ะ
เช่นสมมติว่าคุณมีเงินอยู่500 1,000หรือ5,000คุณก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้แหละแล้วคุณค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปพร้อมกับ การทำจริง แล้วก็ทำบันทึกการเทรดไปเลย พอถึงเช้ามันผิดพลาดเพราะอะไรก็คือเริ่มไปเลยผมแนะนำคือเริ่มลงทุน
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ในมุมมองพี่แล้วกัน การที่เราจะสร้างได้สร้างตัวได้อะ พี่แบ่งออกเป็นสองทางทางแรกคือ ทำมาหากินกับทางที่สองคือ ลงทุนอ่ะเรามาทางที่สองก่อน น้อง น้องอุ้ยรู้ไหมว่าน้องอุ้ยน้องเอสรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะ การลงทุนอ่ะ มันก็ช่วยให้เราแบบ สร้างตัวได้แถม
อืม
สร้างตัวได้แบบเปลี่ยนหลักด้วยเปลี่ยนหลักหมายความว่าเรามีหลักแสนกลายเป็นหลักล้านหลักล้านเป็นหลัก10 ล้านหรือหลักหลายร้อยล้านขึ้นอยู่กับเราศึกษามันดีพอขนาดไหน
อา
ละเอียดขนาดไหน ทีเนี้ย พี่จะให้อยู่ตัวหนึ่ง ไม่ได้ให้หุ้นนะให้ตัวอย่าง คือมันจะมีอยู่คำพูดหนึ่งเป็นคำพูดเล่นๆคำพูดที่บอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าคือสร้างโลกพี่ไม่ได้นับถือพระเจ้านะแต่มันมีคำพูดเล่นๆก็คือพระเจ้าคือผู้สร้างโลกที่เหลือให้ใครสร้าง
ที่เราสร้าง
ให้เสี่ยวมี่สร้าง
เราตัวเราเอง
ให้เสียวีซา <chuckles> ให้เขาสร้างไปเดี๋ยวเราใช้
ใช่จะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะ
แต่มีทางเปลี่ยน
Product ในโลกเนี้ย Xiaomi ก็มีแอร์ มีรถ มีทีวี มีทุกอย่างและมีไม้กวาด
น่าจะมีแบบเกือบทุกอย่างแล้วแหละ
ถูก อ่ะฮะ มือถือก็มี Xiaomi ถูกไหม
ใช่ Redmi
ถ่ายรูปสวยนั่นนี่นู่น แล้วดูสิ พระเจ้าสร้างโลก แต่ Xiaomi สร้าง
สร้างทุกอย่าง
ทุกอย่างในโลกให้ จริงหรือเปล่า เนี่ยตั้งแต่ปี 22 ตอนนั้นคือโควิด เนาะ ขึ้นไปแล้วก็ตกกลับลงมา จะเห็นว่าในปีตั้งแต่
อืม
19 ตุลา 22 เนี่ย ถึงปัจจุบันเนี่ย หรือเอาแบบทฤษฎีแบบ break out ก็ได้ เฮ้ย คนแบบบางคนแบบ เฮ้ย เล่นหุ้นแบบ break out อย่างเงี้ย ปุ๊บ ตรงนี้ มา break ตรงนี้ เนี่ย มัน sideway ลงมาเด้งขึ้นย่อ ตรงนี้เป็นการ break ตรงนี้ปุ๊บ ปี 9 พฤศจิกา 23 เสี่ยวมี่อยู่ที่ 14 บาท 14 หยวน พูดผิด 14 หยวน หรือ 14 เหรียญฮ่องกงนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ เสี่ยวมี่ขึ้นไป 3 เด้งแล้ว 3 เท่าจากกี่ปีเองอ่ะ 2 ปี ยังไม่ถึงดีด้วย พฤศจิกาคือ 2 ปีเต็ม ขึ้นไป 3 เท่าแล้ว
อืมใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะ
3 เท่ากว่า ใช่ นึกออกไหม หรือจะเป็นหุ้นตัวอื่น เราบอกว่า เฮ้ย เราอยู่ในยุคที่ AI มา คริปโตมาในอดีต ตอนนั้นก็จะมี Nvidia จาก 2-3 เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเราเทียบ Nvidia กับ Xiaomi เมื่อกี้รหัสอะไร พี่จำไม่ได้แป๊บหนึ่งนะ พี่มีให้เนี่ยเห็นไหม พี่มีทีมงานคอยช่วยเหลือทำมาให้พี่หมด พี่ก็เลยแบบ เฮ้ย เรียกว่ารู้ได้ว่าต้องพิมพ์อะไรยังไง Xiaomi เป็นแบบนี้ 1810 จะสังเกตว่าจริงๆแล้ว ถ้าเกิดเราดูกันเนี่ย สีไอกราฟแท่งเนี่ยคือ Nvidia กราฟชมพูอ่ะคือ Xiaomi
อืม
ตั้งแต่ปีเนี้ย ตั้งแต่12 Nvidia ให้ผลตอบแทนไปแล้ว 31,000% แล้วกัน กี่ปีอ่ะ
สูงมากค่ะ
13 ปี
อืม
13 ปี ให้ผลตอบแทนไป 30,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ แปลว่า 30,000 310 เท่าแล้วกัน 300 เท่าอ่ะ ง่ายๆ 300 เท่า แปลว่าถ้าเกิดคุณลงทุนใน Nvidia 10 ปี มีเงินล้านเดียวในตอนนั้น 10 ปี ไม่ต้องลงทุนในอันอื่นเลยนะ ลงทุนใน Nvidia อย่างเดียว 10 ปี
10 ปี
ปัจจุบันเนี้ยจากล้านหนึ่งตอนนั้นอ่ะ จะเป็นเท่าไหร่นะ
300 ล้าน
300 ล้าน
โอ้
จากล้านเดียว
10 ปี
จากล้านเดียว 10 ปี นี่ไง 31,055%
อืม
เฮ้ย มันไกลไปพี่เดีย AI เพิ่งจะมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว อ่ะ ซูมมาหน่อย อ่ะ สัก3 ปีแล้วกันนะ อ่ะ สัก22แล้วกัน 22 เฮ้ย AI จะมาแล้วตอนนั้น AI บอกว่า AI ใช้การ์ดจอถูกไหมอ่ะ 22
ใช่ใช่ค่ะ
ตรงนี้ นี่จุดเดียวกัน NVIDIA ให้ผลตอบแทนไปถึง 288% ก็คือเกือบ3 เท่า เคยขึ้นไปถึง 4 เท่าด้วย
อืม
22 ถึงตอนนี้ก็กี่ปีอะ2 ปีกว่า ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตะเกียบน้องอุ้ยพูดไปเลยว่าเราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะน้องอุ้ยแค่มีหน้าที่ให้หัวข้อพี่ <laughs> เราไม่ได้เตรียมกันว่าเราจะพูดอะไรตรงกันเนาะงั้น
ใช่
น้องอุ้ยพูดถึงเรื่อง AI คำถามกลับมาก่อน AI เนี่ย จะไปต่อไหมหรือพอแค่นี้
คิดว่าเขาน่าจะต้องไปต่อนะคะ คือคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่ช่วงแบบเริ่มเริ่มของเขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้มันก็จะมีแบบหลายประเทศที่เขาพัฒนากันขึ้นมา
อ่า ถูก เพราะฉะนั้นถ้าเกิด AI จะไปต่อ แต่ทีเนี้ย AI จีนอ่ะ ไม่รู้มันจะมีสงครามการค้าอะไรยังไง
อืม
NVIDIA ช่วงที่ผ่านมามันก็เลยลงมา แต่ไม่รู้ว่ามันจะกลับขึ้นมาได้ขนาดไหน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายังแบบเฮ้ยมองว่าอเมริกายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องมีเรื่องของ
อืม เทคโนโลยี
AI เหมือนกันมาชนกับจีน และอเมริกาอาจจะต้องใช้ NVIDIA การ์ดจอนั่นนี่นู่น GPU ต่างๆ ทีเนี้ยมันก็จะกลับไปต่อได้เหมือนภาพในอดีตไหมเมื่อ 10 ปีที่แล้ว NVIDIA ยังได้ 30,000% อันเนี้ย NVIDIA จะทำได้ขนาดนั้นอีกหรือเปล่า
อืม
เห็นไหมเนี่ยดูนะ NVIDIA ก็ยังชนะ Xiaomi อยู่ แต่ถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
นี่แต่ถ้าเกิดเมื่อสักเดือนปีไหนเนี่ย ปี 23 ถ้าสักพฤษภา 23 ตอนนี้ Xiaomi ชนะ NVIDIA แล้ว
อา
นี่แล้วตอนนี้ NVIDIA เริ่มจะมาแล้ว แปลว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ยเห็นไหมไม่ว่าช่วงไหนตั้งแต่ปี 23 เป็นต้นมา NVIDIA ให้ผลตอบแทนแพ้ Xiaomi มาโดยตลอด ประมาณพฤษภา
อืม
23 แปลว่าปีเนี้ย ปีนี้นะ ปีนี้ พี่มองว่าเป็นปีของจีน
อืม
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปดูเพิ่ม เฮ้ย Xiaomi อาจจะยังสูงไป สูงแล้ว มันสูงได้อีกตะกี้เรามีตัวอย่างแล้วไงว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ มันสูงได้อีกหลายๆเท่าเลยนะ ถูกไหม ทีนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าในหุ้นจีน ตอนนี้จริงๆเราในหุ้นจีนเนี่ย บ้านเราอ่ะ สามารถลงทุนใน DR ได้แล้ว ลงทุนแบบ DR ไม่เสียภาษีด้วย
ใช่
ได้กำไรมาไม่เสียภาษีเสมือนคุณซื้อหุ้นไทยเลย
ใช่
แต่แค่หุ้นไทยตัวนี้มันไปลิงก์กับตัวหุ้นแม่ที่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นดูบาบาเราอาจจะมาดูกราฟหรืออาจจะปรึกษาน้อง S อาจจะแบบเฮ้ยเปิดบัญชีแล้วปรึกษา S ได้ว่าเฮ้ยบาบาน่าซื้อไหมเอ้ยเนี่ยบาบาภาพนี้เฮ้ยพี่ว่าภาพเนี่ยคล้ายๆ NVIDIA เมื่อกี้บอกว่าอาจจะเหมือนตรงนี้นี่แล้วก็มีการ break out ขึ้นไปมีการย่อลงมาก่อนแล้วก็พักตัวแล้วก็ย่อนี่แล้วก็มา break ตรงนี้ก็ขึ้นไปหรือ
อืม
นี่เห็นไหมทุกครั้งที่มันทำอย่างเงี้ยเอ้ยมัน sideway เยอะๆนี่ไงตอนอุ้ย NVIDIA เมื่อปี14เพิ่งจะคุยกันแค่ 0.4 เหรียญเองเนาะ
อืม
เมื่อ2014ก็เมื่อ10ปีแล้วหลักอยู่หลัก 0.4 เหรียญไม่ถึง15บาทอ่ะปัจจุบันนี่คือเป็นหลักร้อยกว่าเหรียญ 140 เหรียญ
ปัจจุบันนี้คือไปไกลแล้วนะ
ใช่110 115เหรียญ100ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเสี่ยวมี่ไปไหนแล้วนะเสี่ยวมี่พี่อยู่ข้างบนเฮ้ยบาบากับเสี่ยวมี่เมื่อกี้ออกแนวคล้ายๆกันเลยเนี่ยอันนี้ก่อนที่เสี่ยวมี่จะขึ้นแรงๆเนี่ยเฮ้ยเสี่ยวมี่ก็ทำคล้ายๆกันเหมือนกันแล้วบาบาล่ะบาบาเนี่ยเฮ้ยโหลงมาหนักๆตืดขึ้นลงมาเนาะแล้วก็นี่บาบาเพิ่งเข้าตลาดจาก300ลงมาเหลือ60โอ้โหนี่คือบาบานะลงมาเท่าไหร่เนี่ย
อืม อืม ทำไมมันลงมาเยอะจัง
อาจจะเป็นตอนนั้นไงที่แจ็คมาอะไรเงี้ยมีปัญหา
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีการเบรกปุ๊บเฮ้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้บาบาอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นได้
ใช่ครับ
อืม
ไปตู้ไปตู้ถ้าเกิดเป็นพี่พี่ก็อิกนอไปเพราะเทรนด์มันยังไม่ดี
ค่ะ
เห็นไหมดูกราฟเทรนด์มันยังแบบไม่สวยเหมยถวนที่เราพูดไปในสัปดาห์ที่แล้วเฮ้ยเหมยถวนก็เหมือนจะมาแต่มันยังแบบยังไม่เบรกพี่ก็อาจจะปัดทิ้งไปเพราะฉะนั้น BYD เฮ้ย BYD อาจจะเพิ่งออกเทคโนโลยีตัวใหม่ด้วยรถยนต์ไร้คนขับเห็นไหมกราฟมันก็เลยพุ่งขึ้นมา
อา ก็เลยมา
นี่ไหม BYD ตรงนี้พุ่งเพราะฉะนั้นเหมือนบาบาเลยเนี่ยมันพุ่งมาเนี่ยกราฟเห็นไหมมันต้องพุ่งขึ้นแบบนี้นี่ตรงจุดนี้มันก็พุ่งไซด์เวย์ก่อนเบรกแล้วก็ค่อยพุ่งแรงเลยเนี่ยเราก็ดูแล้วลงทุนในหุ้นจีนได้เพราะพี่คิดว่าต่อไปจีนอ่ะจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ใกล้จะระเบิดแล้วใกล้จะพุ่งแล้ว
อืม
เนี่ยผิงอันบริษัทประกันก็อาจจะแบบ Pop Mart Pop Mart ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับน้องอุ้ย Pop Mart เนี่ยคือ
ไม่ใช่แบบของน่ารักอย่างเดียวใช่ไหม
คือแบบ Pop Mart เนี่ยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ย Pop Mart กระแสรุนแรงนั่นนี่นู่นถูกไหม
ใช่
น้องอุ้ยรู้ไหมว่าตั้งแต่ปี23อ่ะมองง่ายๆถ้าเกิดตอนนั้นปีเนี่ยมันแล้วมันเบรกเนาะมันย่อลงมาตึ๊ดๆๆแล้วก็เบรกตรงนี้อยู่ที่27เหรียญ
อืม
เมื่อมีนาปีที่แล้ว มีนานะปีที่แล้ว1ปีพอดี ให้ผลตอบแทนไปทั้งหมด5เท่า
โห ไม่ธรรมดานะ
บ้าไปแล้ว
ไม่ธรรมดา
ถูก
แค่ตุ๊กตานะแค่แบบ
ใช่
เออ
5เท่านะ ดูดิ
อันนี้คือลาบูบูป่ะพี่
แต่ถ้าเกิดไม่ได้ ฮะใช่ใช่ใช่ลาบูบูนี่แหละ5 เท่านะดูดิ
อ๋อห้าเท่านี่สงสัยลาบูบูหรือเปล่าเนี่ย
อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้นะ เนี่ยแล้วเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่แม่งขึ้นทุกวันเลย ไหนไปดูคู่กับเสี่ยวมี่หน่อยดิ1810เนี่ย
เขาวิ่งแซงเสี่ยวมี่หรือเปล่าพี่
เอาเป็น กราฟแท่งกราฟแท่งทำได้ไหม ไม่ได้มั้งอ่ะเดี๋ยว อ่านพี่รู้แล้ว
ต้องถามเอ็ดว่าเอ็ดซื้อลาบูบูหรือเปล่า
เอาเชี่ย
ผมเป็นคนไม่ซื้อลาบูบูแต่ว่า คนรอบ รอบตัวผมเนี่ย จะซื้อกันเยอะ
โห นี่ขนาดแค่คนรอบตัวคนที่เรารู้จักนะยังแบบเต็มไปด้วยลาบูบูอ่ะ ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงขึ้นไปได้แบบห้าเท่าแบบนั้นพี่เดีย
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ขอทำแบบนี้ก่อน
เพราะเขาถ้าคนไทยเนี่ยเขาจะเรียกกันเป็น อาร์ตทอยฮิวใจ
ใช่ใช่ค่ะ
น้องอุ้ยน้องเอสดูนี่ ดูหุ้นจีนที่ว่าดีๆ เจอลาบูบูขึ้นแบบเหมือนเสี่ยวมี่เลย
อืม
นี่ แล้วแบบเวลา พี่ว่ามันเหมือนเป็นที่เหมือนเป็นยิ่งกว่าเทคอีกนะดูดิ
คือลาบูบูเขาแบบแรงมากพี่
เนี่ย ถ้าเกิดเราวัดในช่วงพฤศจิกานะเนี่ยพฤศจิกาเหมือนกันเลยเนี่ยเอาแบบให้เห็นแท่งเทียน คือ ดูลาบูบูนี่ขึ้นแบบ ขึ้นมา 80% อ่ะอันนี้ฝั่งนี้เป็นเปอร์เซ็นต์มั่ง อันนี้ก็100กว่าดูดิใกล้เคียงอย่างกับ tech เลยอย่างกับบริษัท
อืม
tech เลย แต่ถ้าเกิดวัดจากมีนาปีที่แล้ว
แล้วพี่เดียคิดว่า แบบเขาจะบูมแบบนี้ในอนาคตอีกไหมคะ กระแสอาร์ตทอยมันจะแบบ continue ไหมอ่ะ
อาร์ตทอยเนี่ย คือมันจะมีอะไรที่ช่วงโควิดอ่ะมันเป็นช่วงที่ เหมือนกับอยู่ในมายาเนาะตอนนั้นก็จะมีพวกแบบต้นไม้เอ่ยมีสเก็ตบอร์ดมีนั่นนี่นู่นตอนที่ในช่วงโควิดแล้วมันแพงๆแล้วราคามันก็ไหลลงมาแต่ลาบูบูอ่ะมันมาดังหลังโควิด
อ่า ใช่
แล้ว มันยังมาเรื่อยๆมันยังมาเรื่อยๆสิ่งหนึ่งอ่ะเวลาพี่ดูพี่ก็จะไปดูเรื่องของ
อืม
price to sale เพราะว่าอันเนี้ยคือใช้ชัดเจนเลยก็คือดูจากยอดขายว่าตอนเนี้ยแพงเกินไปไหม
อืม
price to sale เนี่ย
อืม
นี่เลย20เท่าตอนนี้สำหรับพี่อ่ะที่ตอนนั้นที่มันถูกๆอ่ะลาบูบูตอนนั้นอ่ะPop Mart มันอยู่ที่2เท่า แต่ตอนนี้มันสูงมาเกิน10เท่าแล้ว
อืม แพงไป
มันอาจจะสูงแหละเนี่ยมันอยู่ตรงเนี่ยดูดิพอมันขึ้นมาถึงตรงเนี้ยเมื่อไหร่มันก็จะลงตรงนี้มันก็จะลงโอเคไหมเนี่ยยิ่งแถวๆเนี้ยเพราะฉะนั้นแปลว่าจุดทุกจุดตอนเนี้ย มีโอกาสที่ทำให้ลาบูบู อาจจะหรือว่า Pop Mart เนี่ยราคาลงได้อาจจะพี่เอามาดูตัวนี้ EPS อย่างเงี้ย Basic EPS
อื ม
Basic Earning per share กำไรดีนะนี่ไงอ๋อนี่ จะเห็นว่าเขากำไรที่กราฟเนี่ยเห็นไหมอันนี้ไปใช้ดูได้นะเพราะว่าพี่ใช้นี้ดูอยู่เลย EPS เนี่ย จะสังเกตว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ EPS ขึ้นอ่ะราคาหุ้นจะขึ้นเมื่อไหร่ที่ EPS ลงเห็นไหมราคาก็จะลง
อืม
เดี๋ยว พี่เอาไอ้พวก
Earning per share ค่ะ
earning per share ใช่เดี๋ยวพี่เอา พวกนี้ออกให้หมดก่อนจะได้เห็นชัดๆ โอเคเนี่ย ดูนะครับว่าเห็นไหมพอตรงนี้มันลง จริงๆวัด growth ก็ได้นะตรงเนี้ยเฮ้ย growth อาจจะไม่มี เนาะแล้วตรงนี้ก็ลงลาบูบูก็แบบเฮ้ยแย่แล้วอันนี้ก็ลงอีกแต่พอตรงเนี้ยมันมาตั้งแต่ปี23เนี่ยเป็นจุดระเบิดเลยตรงนี้เลย
อืม อืม
ตั้งแต่ มิถุนา23เป็นจุดระเบิดที่ทำให้รู้ว่าเฮ้ยลาบูบูมีกำไรโตขึ้นมหาศาลจากตรงนี้เลยอาจจะเป็นเหมือนจากน้องที่น้องอุ้ยบอกอะลาบูบูก็ได้ เนี่ย
อืมเป็นไปได้ค่ะ
แล้วก็โตขึ้นมาอีกนิดนึง
เพราะว่าตอนหลังแบบ Pop Mart Land พี่แบบ มันเยอะมากเลยแบบเต็มไปหมด
แล้วเมื่อจูน24ก็ระเบิดอีกตึ้งขึ้นมา
อืมจูน24อืม
ใช่ก็แบบนี่แหละจุดนี้ก็ทำให้ที่ลาบูบูระเบิดขึ้นมาเทรนยาวๆแปลว่ามันยังอยู่ได้ ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราได้จาก Pop Mart แต่ถ้าเกิดอย่าง tips.com อะไรเงี้ยอาจจะแบบเป็นเรื่องเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยพี่อาจจะแบบ คือ tips มันเป็นตัวหนึ่งที่เป็นแพลตฟอร์มเนาะจริงๆไอตัว
อื ม
Pop Mart พี่ว่ามันก็ใกล้เคียงกันแหละแต่มันยังมีเรื่องของเด็กวัยรุ่นสะสมแต่ tips
ใช่ มีเทรนด์อืม
มันเป็นตัวที่ ถ้าเราไปเที่ยวอ่ะtips อาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นไม่เยอะ แต่ คนที่จะไปเที่ยวต้องจ่ายแพงเพราะฉะนั้นมันจะวิ่งมาสู่เรื่องของ earning อ่ะน้อย แต่ถ้าเกิดเป็น
อืม
Pop Mart อ่ะ ซื้อตัวหนึ่ง อาจจะเข้าไปสู่บรรทัดสุดท้ายอาจจะเหลือ 30% 40% เลยทีเดียว ประมาณนั้นที่มองในเรื่องของสัดส่วนแบบนี้นั่นเองเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ก็เลยมองว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องของการลงทุน เราสามารถทำได้
ใช่ค่ะ
นะครับเราสามารถเฮ้ยลงทุนให้มันสามารถได้อะไรให้ได้ผลตอบแทนได้หลายๆหลักได้เดี๋ยวตอนหน้า เราจะมาดูว่าสร้างตัวนี่แหละอันนี้เราคุยไปแล้วเรื่องของการสร้างตัวจากการลงทุนเป็น10 เด้งเป็น300เด้งตะกี้ยังได้เลยถูกไหม
ค่ะ ใช่ใช่
เดี๋ยวตอนหน้าถ้าเราจะสร้างตัวจากการทำงาน
อาจะทำยังไงอืม
พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่สร้างตัวจากการทำงานก่อนเพราะจากการลงทุนอ่ะ มันต้องมีตังค์แล้วถึงจะสร้างตัวได้
ใช่ค่ะ
แล้วตะกี้ที่พี่พูดอ่ะยังพูดไม่หมด เรามีตังค์ล้านหนึ่ง เอาไปลงทุนหมดแล้ว คำถามง่ายๆคือแดกอะไร
เราจะเอาที่ไหนใช้
โอเค <laughs> โอเค
<chuckles>
ถูกไหม
จะอยู่ยังไงนะ
เราจะเอาที่ไหนไปใช้
เออจะอยู่ยังไง
จะอยู่ยังไงพี่รอปันผล คำถามง่ายๆปันผลต่อให้แม่ง
เราต้องเอาเงินไปซื้อลาบูบูก่อน
ต่อให้ปันผล 10%
อ่ะกินเลยกินแหละบูบู
ปันผล 10% ได้เท่าไหร่ได้แสนเดียวแสนเดียวใช้12เดือนได้ไหมเอส
เดือนละไม่ถึงหมื่นด้วยพี่
อาจจะได้แต่มันก็ไม่ มันต้องประหยัดมัธยัสถ์หน่อย แต่ว่าอาจจะไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่
เฮ้ยสิ่งที่เอสพูดมา พี่คิดถึงตอนที่3ได้ละคนจีน
อ่ะพี่เก็บไว้ก่อนนะตอนที่สอง
มีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งสามารถ retire ได้ตอนอายุ33
ยัง
แต่
ทำ
ไงครับพี่
ชีวิต
ยังไงอ่ะ
โหดมากเลยฉะนั้นเนี่ยตอนที่3เราจะมาคุยกันว่าถ้าเกิดเราจะสร้างตัวอันนี้คือแบบเรื่องลงทุนเนาะ
โหดมาก
ต่อไปเรื่องการทำงาน
ใช่ค่ะ
ต่อไปแบบสร้างตัวแบบโหดสุดแล้วเกิดขึ้นจริงบางคน
สร้างตัวโคตรสุด
โหดสุดเลย
อืม
เพราะฉะนั้น อย่างวันเนี้ยเฮ้ยพี่เดียมาขายฝันใช่กูมาขายฝันเพราะว่าถ้าเกิดมีล้านนึงเอาไปลงทุนอ่ะได้300ล้านใน12ปีแต่คำถามคือ
สบายเลยนะพี่
จะมีสักกี่คนที่ทำได้
นั่นน่ะสิ
ถูกไหม
ใช่
เหมือนกันคริปโตอย่างเงี้ยโอ้โหโตขึ้นมาเป็นไม่รู้กี่เท่าใครที่ถือคริปโตตั้งแต่วันแรกพี่เป็นคนหนึ่งที่ถือไม่ถึงเหมือนกันแต่ก่อนพี่ทำ
ใช่ใช่
mining coin ด้วย ขุดเลยขุด
เอาเหรอคะ
แต่ค่าไฟอยู่ไม่ถึงไม่สามารถจ่ายคนจ่ายไม่สามารถทนคือ
ขุด
เรายังทัชใน Bitcoin อยู่ณตอนนั้น
อืม
แต่ แม่งแบบต้องจ่ายค่าไฟทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
เพื่อขุด
สุดท้ายแบบเพื่อจะขุดแล้วเก็บขุดเก็บขุดเก็บ ยังไงดีนะ <laughs> มัน mindset กูยังถูกอยู่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางครั้งอ่ะเราไปคิดกับมันมากเกินไปเฮ้ยว่าผลตอบแทนเท่านั้นที่งั้นสุดท้ายแล้วตอนนี้มันคือเรื่องการลงทุนเดี๋ยวตอนหน้า จะเป็นเกี่ยวกับการทำงานว่าเฮ้ยเพราะพี่เป็นคนหนึ่งที่ ไม่มีตังค์มาก่อนหาเองทุกอย่างเลย แล้วก็สร้างตัวจากการทำงานก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยมาลงทุนแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีตังค์อยู่แล้วพี่คิดว่าลงทุนก่อนก็ได้หรือทำงานลงทุนด้วยทำงานด้วยก็ได้หรือฟังจบ3คลิปแล้ว extreme เลยเป็น1 2 3คุณก็อาจจะ retire ตั้งแต่อายุ25เลยก็เป็นไปได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันในตอนต่อๆไปโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ